สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมบอยพิษณุนิ่มสกุลครับ กับรายการ Bio Gang Challenge 2016 ครับ รายการดีๆ ที่จะนำเสนอเกี่ยวกับโครงการการจัดกิจกรรมการประกวดสำหรับเยาวชน โดยการประกวดและจัดทำสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนครับ จัดทำโดยสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชน มีชื่อย่อว่า BEDO ครับ เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลและความหลากหลายทางชีวภาพ และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยให้เยาวชนที่อยู่ในชุมชนนะครับทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการรวบรวมและบันทึกทรัพยากรชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่น ผ่านทางเครือข่ายโครงการประกวด และสื่อออนไลน์ต่างๆครับที่จะทำให้น้องๆเอง ได้มีโอกาสเรียนรู้กันฮะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีพืชพันธุ์อะไรบ้าง มีประโยชน์อะไรบ้าง และมีคุณค่าอย่างไรบ้างครับ เพราะว่าเนื่องจากแต่ละท้องที่นะฮะก็มีความหลากหลายทางกายภาพ และระบบนิเวศของทรัพยากรท้องถิ่นครับของดีของเราเราก็ควรจะหยิบมาใช้สอยให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชนด้วยนะครับที่สำคัญครับต้องทำควบคู่ไปกับการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนต่อบ้านของเราด้วยครับวันนี้ฮะท่านผู้ชมครับเราจะได้ทราบกันแล้วนะครับว่าทีมไหนโรงเรียนอะไรจะได้รับรางวัลในการจัดงานในครั้งนี้ครับภายใต้แนวคิดสวนพฤกษศาสตร์สร้างสมดุลครับผมก็ลุ้นนะฮะว่าใครจะเป็นผู้ชนะ แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นครับกว่าการชนะในการประกวดครั้งนี้ นั่นก็คือน้องๆทุกทีมมีโอกาสได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม ได้องค์ความรู้เรื่องพืชพันธุ์ต้นไม้พันไม้ต่างๆในชุมชนในจังหวัดของเรานะฮะที่สำคัญกว่านั้นครับเรามีโอกาสได้เรียนรู้ว่าท้องถิ่นของเรานั้น มีทรัพยากรชีวภาพที่สำคัญอะไรบ้าง เอาละครับผมเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆทีมนะครับโชคดีนะครับทุกคนไปชมกันเลยครับ
โดยคณะผู้จัดงานได้อำนวยความสะดวก
เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2559 ทางสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชนหรือ BEDO ได้จัดงานนำเสนอผลงานรอบชิงชนะเลิศ และพิธีมอบรางวัล Bio Challenge 2016 ณ ห้องประชุมออดิทอเรียม ชั้น 2 โรงแรมเซ็นทรา ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะ บรรยากาศภายในงาน โรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบ 6 ทีมสุดท้ายในโครงการ Bio Gang Challenge 2016 ได้มีการจัดแสดงผลงานในการจัดสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนของแต่ละทีม
ด้านคุณภาพของผลงานสัดส่วนของคะแนนร้อยละ 60
ศาสตราจารย์ ดร.ฉัตรชัย เงินแสงสวย หัวหน้าภาควิชาพฤกษศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
หลังจากนั้นก็มีการขยายองค์ความรู้ที่ได้เวิร์กช็อป
ต้น มาเปิดที่
ว่า
นะครับได้ปลูกหากหญ้ากำจัดวัชพืช
พุทธศักราช 2559 พวกเราได้ออกสำรวจ
การนำเสนอผลงานของน้องๆทั้ง 6 ทีมได้เสร็จสิ้นลง ทางคณะกรรมการได้เดินตรวจผลงานของน้องๆทั้ง 6 ทีมตามบูธต่างๆ และได้มีการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับน้องๆผู้เข้าประกวด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการให้คะแนนของทางคณะกรรมการในครั้งนี้ด้วย
ขึ้นกล่าวเปิดพิธีมอบรางวัลประกวดชนะเลิศ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ ทีมพองหนีบ UBR ทีมจากโรงเรียนอุบลรัตน์พิทยาคมจังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งนั่นแสดงว่าทีมหนุ่มสาวผู้ไทยวัยใสจากโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล จังหวัดนครพนมได้รับรางวัลชนะเลิศ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมด้วยค่ะ
จริงๆ โรงเรียนของเราก็มีชุมนุมสวนพฤกษศาสตร์อยู่ค่ะ ถึงจะไม่มีเราในปีต่อๆไป น้องๆเขาก็ที่เข้ามาในชุมนุมเขาก็ยังจะพัฒนาสวนต่อไป และตอนนี้ที่เราทำได้เราก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
เราก็จะกลับไปพัฒนาสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนของเรานะคะ แล้วก็จะมีการขยายความรู้เผยแพร่ออกไปให้กว้างกว่านี้ค่ะ แล้วก็จะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ ไม่ใช่แค่เพียงเหล้าไหที่เรานำมาเสนอในวันนี้ แต่ว่าเราจะไปพัฒนาทุกๆอย่าง พัฒนาในทุกๆด้านที่เป็นภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษค่ะ
คืออย่างน้อยๆเนี่ยโรงเรียนเนี่ยเป็นศูนย์รวมของชุมชนอยู่แล้ว มันเป็นที่ที่รวมของความรู้อยู่แล้ว พอน้องๆได้มารวบรวมข้อมูลไว้ที่โรงเรียนเนี่ยก็รุ่นต่อไปก็จะมาดูแลต่อไปต่อไป มันก็จะทำให้สวนเนี่ยยั่งยืนครับผม เพราะว่าบางที่เนี่ย เริ่มจากไม่มีอะไรเลยจากศูนย์จากที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ยจนกระทั่งทำจนเป็นแปลง ที่มันใช้ประโยชน์ได้แล้วเขาก็ไม่อยากให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าทำแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็ดูสะอาดตาขึ้นแล้วก็กลายเป็นที่รวม ทรัพยากรชีวภาพของชุมชนนะครับ
เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2559 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จเป็นประธานในพิธีเปิด งานการประชุมวิชาการนานาชาติ และมหกรรมนิทรรศการด้านความหลากหลายทางชีวภาพ กับการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพอย่างยั่งยืนซึ่งทางสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชนหรือ BEDO ได้จัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ เมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมา และที่พระองค์ทรงเป็นพระมารดาแห่งการคุ้มครองความหลากหลายทางชีวภาพ และทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงอนุรักษ์พันธุกรรมพืช และมีโครงการในพระราชดำริจำนวนมากที่เกี่ยวข้อง และเนื่องในโอกาสที่สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชนหรือ BEDO ได้สนับสนุนการขับเคลื่อนภารกิจทางด้านการมีส่วนร่วมในการบูรณาการเครือข่าย ข้อมูลความหลากหลายทางชีวภาพ และภูมิปัญญาท้องถิ่น ครบ 9 ปีภายในงานมีการจัดกิจกรรมต่างๆ และทางโครงการ Bio Challenge 2016 ได้มีการจัดแสดงบูธนิทรรศการ แสดงสวนพฤกษศาสตร์ของทีม Bio Gang Challenge 2016 และน้องๆทีมหนุ่มสาวผู้ไทยวัยใส โรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล จังหวัดนครพนม ผู้ชนะเลิศการประกวด Bio Gang Challenge 2016 ได้เข้ารับถ้วยพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
และเราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่าทีมชนะในการจัดโครงการในครั้งนี้เนี่ยคือทีมไหนนะฮะขอแสดงความยินดีกับทีมชนะเลิศอันดับที่1นะฮะนั่นก็คือทีมหนุ่มสาวผู้ไทยวัยใสโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูลจังหวัดนครพนมด้วยนะครับตบมือให้เลยนะครับขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกๆทีมด้วยแล้วกันนะฮะเพราะว่าน้องๆทุกๆทีมนะฮะมีโอกาสได้ทำสิ่งที่ดีนะฮะและที่สำคัญเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อชุมชนของน้องๆเองด้วยนะครับที่มีโอกาสนะครับได้นำทรัพยากรชีวภาพท้องถิ่นนะฮะมาพัฒนาในการต่อยอดและยังสามารถนำเอาองค์ความรู้ที่ได้รับจากการทำโครงการนี้เนี่ยนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในอนาคตเพื่อเผยแพร่ความรู้และได้นำกลับไปสู่ชุมชนของน้องๆเองด้วยนะครับและที่อยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรมดีๆของสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชนมีชื่อย่อว่า BEDO สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ www.bedo.or.th นะครับหรือว่า Facebook BEDO Thailand ได้เลยครับวันนี้ผมกับรายการ Biogang Challenge ต้องลาไปก่อนนะครับพบกับโครงการดีๆแบบนี้ในครั้งต่อๆไปสามารถชมย้อนหลังได้นะครับทางช่อง YouTube /Biogang ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผมบอยพิษณุลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ